สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเด่นร้อยสิบหน่วยบนคนโคราชรักไก่ชนที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ ล็อคพารวยค่ะ เด่นบนของอาจารย์อินทรเทวนคร มาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้านะคะ แล้วก็มีดับคู่บนล่างของอาจารย์เก้าด้วย ดับสิบบนของแอด pimmy ค่ะ ดับบนล่างของนนทรี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดเด่นบนของอาจารย์อินทรเทวนครกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ ก็ให้มาสี่ตัวด้วยกันเนาะ เลขเจ็ดกับเลขแปดก็เข้าไปค่ะ สลากก็ออกแปดเจ็ดสองส่วนแนวทางงวดนี้ชุดเด่นบนของอาจารย์อินทรเทวนคร ก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ จากสถิติย้อนหลังของเขาก็มีหลุดไปบ้าง แต่ก็เข้ามากกว่าหลุดอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์อินทรเทวนครด้วยค่ะเรามาต่อกันที่เด่นร้อยสิบหน่วยบนของคนโคราชกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสามตัว เลขสองก็เข้าไปนะคะ สลากก็ออกแปดเจ็ดสอง เลขสองก็ไปออกหลักหน่วย ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นร้อยสิบหน่วยบนของคนโคราช ก็จะให้เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว อย่าลืมมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณของคนโคราชด้วยค่ะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของมะยมแดงนำโชคนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เจาะชุดสองตัวก็จะมีศูนย์ห้า สามห้า เจ็ดห้า ตัวเน้นนะคะสองตัวคือเก้าห้า แล้วก็สามตัวก็คือเก้าเก้าห้ากับเก้าศูนย์ห้าค่ะ ของมะยมแดงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้ได้ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะ แอดก็ขอบคุณของมะยมแดงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของสองตัวตรงๆกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้มาสี่คู่ชุด ก็จะมีสามสี่ สี่หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็สามแปดค่ะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของล็อคพารวยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับ สามศูนย์ เลขล่างนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบ ก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว แต่ตัวเลขเขาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของล็อคพารวยด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้า ชุดข้างบนก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เข้าไปอยู่นะคะ ทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่าเลยเนาะ ส่วนผลงานข้างล่างก็จะเป็นแนวทางงวดนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบของอาจารย์เก้าก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ เห็นถามหากันมาอยู่นะคะ ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ เราก็มาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นดับของอาจารย์หมวกขาวหรืออาจารย์เก้าค่ะ เรามาดูดับคู่บนสิบชุดกันก่อน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากก็ออกเจ็ดสองค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับคู่บนสิบชุดก็จะให้ แปดห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองเจ็ด สามศูนย์ สี่สาม ห้าหก หกเก้า แล้วก็เจ็ดสอง ส่วนต่อมาก็จะเป็นดับคู่ล่างสิบชุด อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างสิบชุดก็จะให้ สี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้า เก้าสี่ ศูนย์สาม หนึ่งสอง สองหนึ่ง แล้วก็สามศูนย์ค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ก้าวด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับสิบบนของแอด pimmy กันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขห้ามา สลากออกแปดเจ็ดสอง หลักสิบออกเป็นเลขเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของแอด pimmy ให้เลขสี่ ส่วนดับบนดับล่างของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทั้งช่องของเราแอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี กันเลยค่ะ เป็นชุดดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกสามศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ให้เลขหก ส่วนชุดดับบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราเช่นเดียวกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของเจ้าสัวด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นดับบนทุกหลักของนนทรีอันนี้ก็เป็นสถิติย้อนหลังของเขาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักของเขาให้เลขหก สลากออกแปดเจ็ดสองก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลขสอง ส่วนดับล่างทุกหลักของเขา อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีหลุดไปบ้าง แต่ก็ผ่านมากกว่าหลุดอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสี่สลากออกสามศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลขสอง แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ